ที่พี่น้องได้ฟังอยู่นี้เป็น Podcast ที่จะเสริมสร้างพี่น้องขึ้น เสริมกำลังใจ เสริมความหวังใหม่ ให้พี่น้องเข้าใจในพระคำของพระเจ้า และมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตทุกๆวันครับ วันนี้เรามาฟังกันว่า ทำไมความเจ็บปวดทำให้เราเป็นเหมือนพระคริสต์มากขึ้น บทความในวันนี้บอกเราไว้ว่า ทุกความเจ็บปวดในชีวิตของเรา คือโอกาสในการเติบโตทางด้านอุปนิสัยของเราครับ คำถามคือ เราจะเรียนรู้จากการรักได้อย่างไร ในเมื่อเรารู้สึกว่าไม่มีใครรักเรา เราจะเรียนรู้ที่จะชื่นชมยินดีท่ามกลางความโศกเศร้าได้อย่างไร เราจะเรียนรู้จากสันติสุขได้อย่างไร เมื่อทุกอย่างรอบตัวเราวุ่นวาย และเราจะเรียนรู้จากความอดทนได้อย่างไร ในเมื่อเรารู้สึกหมดความอดทน แต่พี่น้องครับเราสามารถเรียนรู้คุณสมบัติเหล่านี้ได้โดยผ่านทางพระคุณของพระเจ้านั่นเอง และบทความบอกเราอย่างนี้ไว้นะครับว่า เมื่อเราประสบกับความเจ็บปวด มันถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจว่าเราจะปล่อยให้ความเจ็บปวดนี้ เป็นก้าวสำคัญสู่ความเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าเราจะปล่อยให้ความเจ็บปวดนี้กัดกินเราและเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตฝ่ายวิญญาณของเราในอนาคตได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเมื่อเราตัดสินใจที่จะติดตามพระเยซูคริสต์แล้ว ผมอยากให้พี่น้องรู้ว่าพระประสงค์อันดับแรกของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเราคือ การทำให้เราเป็นเหมือนพระคริสต์มากขึ้น หากเราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของพระเจ้าแล้ว พระองค์ต้องการให้เราเติบโตขึ้นทุกวัน ไม่เพียงเท่านั้น พระองค์จะทรงช่วยเราให้เป็นเหมือนพระองค์ด้วยช่วยยังไงครับพี่น้อง ก็โดยการพาเรานั้นผ่านทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่พระเยซูคริสต์เคยผ่านนั่นแหละครับณช่วงเวลานั้นมีหลายครั้งที่พระเยซูคริสต์ทรงโดดเดี่ยวทรงผิดหวัง ทรงถูกเข้าใจผิด ทรงถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และพระองค์ทรงเจ็บปวด แม้ขณะที่พระเยซูคริสต์กำลังเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ พระเยซูคริสต์ทรงเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังพระบิดาในพระธรรมฮิบรูบทที่5ข้อ8ถึง9บอกเราไว้อย่างนี้นะครับว่า แม้ทรงเป็นพระบุตรพระองค์ก็ทรงเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังจากความทุกข์ยากที่พระองค์เผชิญ และเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พระเยซูเพียบพร้อมสมบูรณ์แล้ว พระองค์จึงทรงเป็นแหล่งความรอดนิรันดร์สำหรับคนทั้งปวงที่เชื่อฟังพระองค์ดังนั้นถ้าพระเยซูคริสต์ถูกทำให้สมบูรณ์แบบ ผ่านจากการทนทุกข์ต่างๆนั้น สำหรับเราด้วยเช่นกันเราก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ผ่านจากการทนทุกข์ด้วยเหมือนกันครับ ฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้พี่น้องมองความเจ็บปวดเป็นแบบนี้ว่าให้ความเจ็บปวดเป็นเหมือนของขวัญที่ดึงเราเข้าใกล้พระองค์ ดึงเราให้นมัสการพระองค์ให้เราใกล้ชิดกับผู้อื่นให้เราสามัคคีธรรมกับผู้อื่นได้มากขึ้นและเราลงลึกในความสัมพันธ์กับผู้อื่นและที่สำคัญคือ ทำให้เราเป็นสาวกของพระองค์ อัครทูตเปาโลเขารับรู้ทุกวิถีทางที่พวกเขาสามารถเติบโตขึ้นมาได้ผ่านจากความเจ็บปวด และเขาเขียนจดหมายถึงคริสตจักรที่เมืองโครินธ์ไว้อย่างนี้นะครับว่าในพระธรรม2โครินธ์บทที่7ข้อ11กล่าวว่าจงดูสิความเสียใจตามพระประสงค์ของพระเจ้าเช่นนี้นำท่านไปสู่การเอาจริงเอาจังเพียงใด และยังนำท่านให้เกิดการขนขวายที่จะพิสูจน์ตัวเอง เกิดความขุ่นเคือง เกิดความตื่นตัว ความอะไร ความกระตือรือร้น และเกิดการลงโทษ พวกท่านพิสูจน์ตัวเองในทุกด้านแล้วว่าเป็นผู้ปราศจากความผิดในเรื่องนี้เมื่อเราขอให้พระเจ้าใช้ความเจ็บปวดของเราเพื่อสร้างอุปนิสัยของเราขึ้นใหม่ ความเจ็บปวดจะไม่ทำให้เราเจ็บปวดโดยเปล่าประโยชน์แต่ความเจ็บปวดนั้นจะเปลี่ยนเราครับ ผมมีคำถามที่อยากจะถามพี่น้องและให้พี่น้องตอบกับตัวเองนะครับ ข้อแรกคือ เมื่อเราประสบกับความเจ็บปวด สิ่งแรกที่เราจะอธิษฐานคืออะไรครับ ในข้อต่อมาบอกว่า เราต้องการที่จะเติบโตฝ่ายวิญญาณ ผ่านจากความทุกข์ ของเราหรือไม่ ทำไมเราถึงต้องการ และทำไมเราถึงไม่ต้องการ ก่อนจะจากกันไปสุดท้ายนี้นะครับ สำหรับพี่น้องบางท่าน ที่รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องยากเมื่อเวลาเราเจ็บปวดเราไม่รู้ว่าเราจะอธิษฐานอย่างไร ผมหนุนใจอย่างนี้นะครับว่าอยากให้พี่น้องใช้เวลา 2-3 นาทีในการค้นหาพระคัมภีร์ค้นข้อพระคำเพื่อที่เราจะนำมาและสามารถอธิษฐานตามพระคัมภีร์ข้อนั้นได้ในขณะที่เราเจ็บปวด เรายังสามารถมองหาข้อพระคัมภีร์ ที่เป็นข้อพระคัมภีร์ ตัวอย่างในการอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า หรือขอให้พระองค์ใช้ความเจ็บปวดของคุณให้เกิดประโยชน์ หากพี่น้องไม่แน่ใจว่าจะเริ่มจากการหาพระคัมภีร์ ตรงไหนของพระคัมภีร์ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าให้เริ่มจากหนังสือเพลงสดุดีครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน ผ่านทางบทความและเนื้อหาในวันนี้ครับ